โดยปกติแล้วเนี่ยอาจารย์นักวาดการ์ตูนมังงะชื่อดังหลายท่านมักจะถูกมองว่าเป็นบุคคลที่น่าเคารพและนิสัยดีมากๆครับจากสายตาของเหล่านักอ่านทั้งหลายทั้งในญี่ปุ่นและทั่วโลกแต่ทว่าก็ไม่ใช่นักอ่านทุกคนครับที่จะชื่นชอบตัวอาจารย์นักเขียนมังงะหรือผลงานเลื่องชื่อของพวกเขาเสมอไปแม้ผลงานมังงะเหล่านั้นเนี่ยมันจะสุดยอดในด้านงานภาพและเทคนิคการเล่าเรื่องมากแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายอาจารย์นักเขียนเหล่านั้นก็ยังโดนเกลียดอยู่ดีครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติมากครับสำหรับมนุษย์บนโลกใบนี้มีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดต่อให้คุณทำดีแค่ไหนถ้าเขาจะไม่ชอบคุณหรือผลงานของคุณยังไงเขาก็จะหาเหตุผลมาเกลียดคุณได้อยู่ดีครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบเอาบทความเรื่องเก้านักเขียนการ์ตูนชื่อดังที่สร้างผลงานการ์ตูนสุดฮิตแต่กลับถูกเหล่าแฟนๆและนักอ่านเกลียดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสักหน่อยครับฉะนั้นมาไล่ดูกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้างและเรามาดูเหตุผลกันหน่อยว่านักอ่านเหล่านั้นเขาเกลียดตัวอาจารย์นักเขียนมังงะทั้งเก้านี้ด้วยเหตุผลอะไรนักเขียนมังงะคนที่หนึ่งที่ถูกเหล่านักอ่านเกลียดก็คืออาจารย์โนบุฮิโร่วาซึกิครับเจ้าของผลงานมังงะย้อนยุคเรื่องซามูไรพเนจรนั่นเองโดยอาจารย์โนบุฮิโร่เนี่ยแกถูกเหล่านักอ่านรวมถึงแฟนคลับที่ชื่นชอบผลงานของแกเกลียดก็เพราะว่าเรื่องอื้อฉาวของแกครับเนื่องจากว่าในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด โน่นนั้นตัวอาจารย์โนบุฮิโร่แกถูกจับกุมในข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารเกี่ยวกับเด็กในรูปแบบ ดี วี ดี ครับซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยมันถือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและมีโทษหนักใช้ได้เลยซึ่งเรื่องโทษที่ต้องรับมันก็ส่วนหนึ่งครับแต่สิ่งที่เสียหายเป็นอย่างมากของอาจารย์โนบุฮิโร่เลยก็คือภาพลักษณ์และชื่อเสียงของแกเรียกได้ว่าหลังจากคดีดังกล่าวมันทำเอานักอ่านและคนที่เป็นแฟนผลงานมังงะของแกพากันแบนผลงานของอาจารย์โนบุฮิโร่กันเต็มไปหมดเลยละครับและนั่นยังทำให้เป็นเรื่องยากมากๆครับที่หลังจากนี้เหล่านักอ่านและคนญี่ปุ่นจะดูผลงานเรื่องซามูไรพเนจรโดยไม่นึกถึงคดีในอดีตของอาจารย์โนบุฮิโร่ได้อย่างไรซึ่งในช่วงตอนที่อาจารย์แกมีข่าวฉาวเรื่องนี้มันถึงกับทำให้ผลงานเรื่องใหม่ที่แกกำลังทำอยู่ต้องถูกพักยาวไปแบบไม่มีกำหนดเลยล่ะครับและเมื่อเวลาผ่านไปถึงแม้จะมีการนำเอามังงะเรื่องซามูไรพเนจรกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งเป็นอนิเมะเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสาม ที่งานภาพสวยขึ้นมากๆแต่ก็ยังมีคนญี่ปุ่นและแฟนๆนักอ่านบางกลุ่มครับที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยต่อการฉายอนิเมะเรื่องนี้บางคนก็ชวนให้เลิกสนับสนุนหรือแบนผลงานทุกชิ้นของอาจารย์โนบุฮิโร่ไปเลยก็มีครับ นักเขียนมังงะคนที่สองที่ถูกเหล่านักอ่านเกลียดก็คืออาจารย์ทัตสึยะมัตสึกิครับเจ้าของผลงานมังงะเรื่อง Act Age หรือดารายอดอัจฉริยะนั่นเองโดยสิ่งที่ทำให้เหล่านักอ่านเกลียดอาจารย์นักเขียนการ์ตูนท่านนี้ก็เนื่องมาจากเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นครับเพราะว่าตัวอาจารย์ทัตสึยะผู้นี้เขาได้ถูกจับกุมในข้อหาอนาจารเด็กนักเรียนมัธยมต้นครับซึ่งจากข้อมูลในข่าวเหมือนจะเป็นการเดินเข้าหาจากด้านหลังเหยื่อแล้วมีการไปโดนเนื้อต้องตัวน้องนักเรียนหญิง ซึ่งพอตรวจดูกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าแกไม่ได้ทำพฤติกรรมอนาจารกับเด็กนักเรียนคนนี้แค่คนเดียวนะครับแต่ก่อนหน้านั้นหนึ่งชั่วโมงก็มีเด็กมัธยมต้นก่อนหน้าโดนแบบเดียวกันเลยซึ่งพอเรื่องทุกอย่างมันไปถึงชั้นศาลสุดท้ายตัวนักเขียนอย่างอาจารย์ทัตสึยะมัตสึกิก็ได้ยอมรับผิดต่อหน้าศาลในข้อหาอนาจารครับซึ่งโทษในคดีนี้ก็สูงถึงหนึ่งปีหกเดือนเลยทีเดียวซึ่งหลังจากที่เรื่องอื้อฉาวของนักเขียนทัตสึยะผู้แต่งมังงะเรื่อง Act Age ได้กระจายไปทั่วสังคมญี่ปุ่นตัวเขาก็ได้รับการลงโทษจากนักอ่านและสังคมอย่างหนักหน่วงเลยล่ะครับในโลกออนไลน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงโดนวิจารณ์เละเทะแม้แต่สื่อนอกหรือชาวต่างชาติรวมถึงยูทูบเบอร์สายอนิเมะก็พากันก่นด่านักเขียนการ์ตูนผู้นี้กันอย่างหนักเลยล่ะครับแถมผลงานมังงะเรื่อง Act Age ดารายอดอัจฉริยะของแกก็โดนตัดจบแบบไม่ต้องสืบเลยครับเรียกได้ว่าอนาคตดับวูบในพริบตาจากพฤติกรรมที่ไม่ยั้งคิดทั้งที่ผลงานมังงะกำลังไปได้ดีแท้ๆนักเขียนมังงะคนที่สามที่ถูกเหล่านักอ่านเกลียดก็คืออาจารย์ชิมะบุคุโระมิสึโทชิเจ้าของผลงานการ์ตูนสุดมันอย่างนักล่าอาหารโทริโกะนั่นเองโดยสิ่งที่ทำให้มีคนบางกลุ่มออกมาแอนตี้อาจารย์แกก็เพราะอันเนื่องมาจากเรื่องอื้อฉาวในอดีตเมื่อปี สองพันสอง ของอาจารย์ชิมะบุคุโระครับหรือก็คือเมื่อราวๆ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วเวลานั้นเนี่ยตัวอาจารย์เขาอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วล่ะครับคือตอนนั้นเนี่ยตัวอาจารย์แกโดนจับกุมในข้อหาซื้อบริการทางเพศจากเด็กวัยรุ่นอายุ สิบหก ปีครับซึ่งณตอนนั้นตัวอาจารย์ชิมะบุคุโระเองก็มีผลงานการ์ตูนมังงะเรื่องเซกิมัสึลีดเดอร์เดนทาเกชิอยู่พอดีซึ่งเขาว่ากันว่ามังงะเรื่องนั้นเนี่ยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสอง มันกำลังได้รับความนิยมเลยแหละครับแต่พอมีข่าวฉาวออกมาเนี่ยมังงะเรื่องนี้ก็เลยต้องถูกตัดจบไปอย่างน่าเสียดายแล้วพอประมาณปี สองพันแปด ตัวอาจารย์ชิมะบุคุโระถึงได้กลับมาออกผลงานเรื่องใหม่อย่างมังงะแอคชั่นแฟนตาซีสุดมันเรื่องโทริโกะนั่นเองซึ่งจบจนถึงปัจจุบันแม้อาจารย์จะเขียนมังงะเรื่องโทริโกะจบไปแล้วยังมีการเขียนการ์ตูนเรื่องใหม่อย่างบิลคิงออกมาแต่ก็ยังมีนักอ่านและคนบางกลุ่มที่ไม่ชอบหรือรู้สึกเกลียดตัวอาจารย์ชิมะบุคุโระอยู่เลยครับอันเนื่องมาจากเรื่องอื้อฉาวในอดีตของแกนั่นแหละซึ่งแม้คนบางกลุ่มจะออกมาแอนตี้แต่ก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ออกมาสนับสนุนตัวอาจารย์เพราะมองว่าควรจะแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องผลงานอีกอย่างคดีที่ก่อมันก็ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วแถมตัวอาจารย์ชิมะบุคุโระเองแกก็ได้รับโทษจากคดีดังกล่าวไปแล้วด้วยนี่ยังไม่รวมถึงการถูกกระแสสังคมในตอนนั้นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักผลงานการ์ตูนในอดีตก็โดนตัดจบทำให้คนบางกลุ่มมองว่าตัวอาจารย์นักเขียนคนนี้เขาได้รับโทษมาพอแล้วครับคนเราทำผิดกันได้แกไม่ได้ไปฆ่าคนตายหรือใช้ความรุนแรงกับใครสักหน่อยถ้าเขากลับตัวกลับใจแล้วสังคมก็ควรให้อภัยสิและนั่นคือความคิดเห็นของคนอีกฝั่งหนึ่งนะครับนักเขียนมังงะคนที่สี่ที่ถูกเหล่านักอ่านเกลียดก็คืออาจารย์โฮริโคชิโคเฮครับเจ้าของผลงานมังงะซูเปอร์ฮีโร่สุดมันอย่าง My Hero Academia นั่นเองถือเป็นมังงะชื่อดังที่ชาวอนิเมะส่วนใหญ่น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับเรื่องราวของโลกที่จู่ๆมนุษย์ก็เริ่มมีพลังพิเศษที่เรียกว่าอัตลักษณ์จนนำไปสู่การนำเอาความสามารถพิเศษนี้มาใช้ ก่อกำเนิดเป็นเหล่าฮีโร่ที่ใช้พลังเพื่อปกป้องมนุษย์ โดยสิ่งที่ทำให้มีนักอ่านหรือแฟนๆบางกลุ่มออกมาแอนตี้ตัวอาจารย์นักเขียน ก็อันเนื่องมาจากภาพลักษณ์และนิสัยของตัวละครในเรื่องบางตัวที่ไม่ตรงกับทัศนคติของพวกเขาครับ เช่นตัวละครอย่างพ่อหนุ่มบาคุโกที่มีทัศนคติว่าตัวเองอยู่เหนือทุกคน มีความพูดจาโผงผางโวยวายและชอบดูถูกตัวละครอื่น แต่ตัวละครนี้กลับถูกยกให้เป็นหนึ่งในตัวเอกของเรื่องซะอย่างนั้น มีนักอ่านหลายคนครับที่รู้สึกแหยงๆกับนิสัยของตัวละครตัวนี้พอสมควรในช่วงแรกๆ เพราะด้วยนิสัยที่เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงเกิน บวกกับการใช้คำพูดที่บางทีคนฟังก็อาจจะรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปหน่อย บางคำพูดเนี่ยช่างเสียดแทงและทำร้ายจิตใจพ่อหนุ่มเดกุของพวกเราซะเหลือเกิน ซึ่งบางคนที่รับกับการกระทำแบบนี้ของบาคุโกไม่ได้ก็ถึงขั้นเลิกติดตามไปเลยก็มีครับ เพราะพวกเขาเหล่านั้นเองเนี่ยก็เคยตกเป็นเหยื่อของการบูลลี่มาก่อน แต่คนที่เชียร์ตัวละครบาคุโกเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเขาให้เหตุผลว่าถึงแม้ตัวละครบาคุโกเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่นิสัยไม่ดีในช่วงแรกๆ แต่ตัวละครนี้มันก็มีพัฒนาการไปในทิศทางที่ดีขึ้นเสมอเมื่อเรื่องราวของมังงะดำเนินไป บาคุโกเนี่ยจะเป็นตัวละครหนึ่งที่มี character development มากที่สุดตัวหนึ่งในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ คือเขาเป็นตัวละครที่เรียนรู้ความผิดพลาดในอดีต แล้วก็พยายามจะปรับปรุงตัวครับพอเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มมีการปรับความเข้าใจกับเพื่อนๆในห้อง ได้เรียนรู้การเสียสละเพื่อคนอื่น เริ่มที่จะเชื่อใจคนอื่น และหันมาทำงานเป็นทีม แล้วช่วงหลังๆก็จะเป็นตัวละครที่ให้ความสำคัญกับพวกพ้องมากๆ มากกว่าความแข็งแกร่ง และถึงแม้การกระทำในอดีตของบาคุโกจะเป็นสิ่งที่ให้อภัยได้ยาก แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราเห็นตลอดการเติบโตของตัวละครตัวนี้มันก็ชัดเจนมากครับว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งมันก็ตรงกับความเป็นจริงของมนุษย์เรามากๆครับคือคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันได้ และสังคมก็ควรให้โอกาส ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดมาก่อนครับ อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้กับความผิดพลาดนั้นยังไง หรืออย่างอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นประเด็นที่ทำให้มีแบบนักอ่านบางกลุ่มออกมาแอนตี้ตัวอาจารย์นักเขียนก็คือตัวละครอย่างมิเนตะครับ คือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่มีนิสัยลามกแบบสุดโต่งมากๆ คือทำสาวๆพากันอีสุดๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ มันก็เลยทำให้มีนักอ่านบางกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าบางทีไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันก็แสดงความลามกออกมามากจนเกินไปหน่อย บางทีมันก็รู้สึกแหยงๆจนแบบรู้สึกว่ามันเกินคำว่ามุกตลกไปแล้วอะคือถ้าเป็นแบบว่าลามกแบบพอกล้อมแกล้มก็ยังพอเข้าใจได้ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันแสดงความลามกออกมามากจนเกินไปนะ บางทีพฤติกรรมของมันเนี่ยมันออกแนวบางทีเหมือนไปคุกคามคนอื่นด้วยซ้ำอะไรประมาณนั้นเออมันก็มีคนให้ความคิดเห็นแบบนี้เลย เช่นไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ยบางทีมันก็พยายามชวนเพื่อนๆเนี่ยไปแอบถ้ำมองผู้หญิงทุกครั้งที่มีโอกาส หรือบางทีเนี่ยมันก็เออชอบชวนพูดคุยบทสนทนาที่มันแบบ สิบแปด บวกมากๆอะไรแบบนี้ คือเราจะเห็นบ่อยมากกับตัวละครตัวนี้ ซึ่งตัวอาจารย์นักเขียนแกก็จงใจแหละให้ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่มีนิสัยลามกมากๆ คือผมรู้สึกว่าไอ้นิสัยหรือมุมมองของตัวละครทั้งสองตัวที่ว่ามาข้างต้นเนี่ยเรามักจะได้เห็นในอนิเมะในอดีตหลายเรื่องมากๆ ถ้าใครเป็นคนที่ดูอนิเมะบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่า มันจะมีไอ้ character ที่เป็นนิสัยอะไรประมาณนี้เป็นคนพูดจาผงผางโวยวายแต่ลึกๆแล้วเป็นคนจิตใจดีอะไรแบบนั้นก็คือบาคุโกหรือตัวละครบางตัวที่มันชอบแสดงความลามกจกกระเปดอะไรแบบนี้เราก็มักจะเห็นในการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะมากๆเออเวลาผมไปอ่านคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าผมมันไม่ชอบตัวละครบาคุโกเลยตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยชอบแต่ก็ยังติดตามอยู่หรือไอ้ตัวละครมิเนตะอย่างเงี้ยหลายๆคนก็แอบแหยงกับมันนะเพราะบางทีอ่ะผมเคยไปดู reaction ของต่างประเทศอ่ะเวลาที่เขาดูการ์ตูนเรื่อง My Hero แล้วมันมีฉากตัวละครไอ้มิเนตะมันแบบชอบโชว์ความลามกของมันอ่ะถ้าเป็นฝั่งเมืองนอกอ่ะเขาแบบหยีมากเลยนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ดูโจ่งแจ้งเกินไปหน่อยเออแต่พวกเราอย่างเงี้ยพวกเราที่ดูอนิเมะกันมาเยอะมากๆดูกันมาแบบโอ้โหเนิ่นนานนมแล้วอะเราก็เลยรู้สึกเฉยๆกับมันแต่ผมคิดว่าประเด็นที่มันทำให้เกิดดราม่าหนักๆแล้วมีคนออกมาแอนตี้ตัวอาจารย์นักเขียนในระดับหนึ่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นประเด็นของการเปิดเผยชื่อของตัวละครฝั่งตัวร้ายตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ายูจิโกะดารุมะครับผมคิดว่าประเด็นนี้แหละน่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้มีนักอ่านจำนวนไม่น้อยเลยออกมาแอนตี้ตัวอาจารย์นักเขียนอันนี้เป็นดราม่าที่ค่อนข้างหนักคือต้องบอกก่อนว่าตัวละครหมอยูจิโกะเนี่ยเขาคือนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการจับตัวมนุษย์มาทดลองเพื่อเปลี่ยนให้เป็นอาวุธที่เรียกว่าโนมุครับซึ่งภาพลักษณ์ของการเป็นแพทย์หรือนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองกับมนุษย์นี่แหละครับที่มันถูกหยิบออกมาเป็นประเด็นเพราะตอนที่มีการเปิดเผยชื่อที่แท้จริงของตัวละครตัวนี้ในมังงะตอนที่สองร้อยห้าสิบเก้าก็ปรากฏว่าชื่อจริงของเขาคือชิกะมารุตะครับซึ่งไอชื่อมารุตะตอนท้ายนี่แหละครับที่มันไปกระทบจิตใจกับนักอ่านบางส่วนเพราะคำว่ามารุตะเนี่ยมันเป็นรหัสลับที่ใช้กล่าวถึงโครงการทดลองทางวิทยาศาสตร์กับมนุษย์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับซึ่งถ้าพูดให้ชัดก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่มีชาวจีนเนี่ยถูกจับไปทำการทดลองที่โหดร้ายมากๆของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นโดยหน่วยเจ็ดสามหนึ่งเลือกใช้คำว่ามารุตะเพราะคำว่ามารุตะในภาษาญี่ปุ่นมันหมายถึงท่อนไม้ครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับสถานที่ที่ใช้ทำการทดลองที่มีฉากหน้าเป็นโรงตัดไม้นั่นเองคือการทดลองที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้เนี่ยผมไม่สามารถบรรยายออกมาได้จริงๆครับเพราะว่ามันโหดร้ายและไร้มนุษยธรรมมากคือเข้าใจได้เลยว่าทำไมคนบางกลุ่มถึงออกมาแสดงความไม่พอใจพอมีการนำเอามาเชื่อมโยงแบบนี้เพราะเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันโหดเหี้ยมจริงๆครับแต่ดราม่านี้เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องคนอ่านบางกลุ่มออกมาแอนตี้อย่างเดียวแต่มันยังส่งผลให้การ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ถูกถอดออกจากเว็บไซต์สตรีมมิ่งของจีนอย่าง Bilibili รวมถึงเว็บไซต์สตรีมมิ่งอนิเมะอื่นๆของจีนก็พากันถอดการ์ตูนเรื่องนี้ออกไปเกือบหมดส่วนในด้านของสำนักพิมพ์อย่างโชเนนจัมป์และตัวอาจารย์นักเขียน My Hero อย่างอาจารย์โคเฮก็ได้ออกมาแถลงขอโทษกันแบบจริงจังเลยละครับพร้อมกับแจ้งกับทุกคนว่าพวกเขาจะทำการเปลี่ยนชื่อของตัวละครตัวนี้โดยทันทีซึ่งตัวอาจารย์โคเฮเองก็ได้ออกมาเปิดเผยด้วยนะครับว่าเขาไม่ได้มีความตั้งใจจะอ้างอิงใดๆเกี่ยวกับหน่วยเจ็ด สามสิบเอ็ด เลย และในท้ายที่สุดตัวละครนักวิทยาศาสตร์อย่างด็อกเตอร์ชิกะมารุตะก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็นคิวไดการาคิในเวลาต่อมาครับหลังจากนั้นดราม่าก็ค่อยๆซาลงนักวาดมังงะคนที่ห้าที่ถูกเหล่านักอ่านเกลียดก็คืออาจารย์ชูวาตะรามูเนมูระครับเจ้าของผลงานมังงะแนว rom-com อย่าง Gal Cleaning โดยผลงานในเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสร้างตำนานมากๆเลยแหละครับแต่ว่าเป็นตำนานแห่งความบรรลัยโดยแท้จนทำให้เหล่านักอ่านบางกลุ่มเนี่ยรู้สึกเกลียดตัวอาจารย์นักเขียนเป็นอย่างยิ่งคือต้องบอกก่อนนะครับว่าในตอนแรกเนี่ยการ์ตูนมังงะเรื่อง Gal Cleaning เปิดเรื่องราวมาได้น่าสนใจมากครับเรื่องราวของหนุ่มเนิร์ดผู้มีความอัจฉริยะในด้านการทำความสะอาดไม่ว่าห้องของคุณจะสกปรกจกกระเปดและมีเศษขยะเปื้อเปื้อนแค่ไหนก็ตามพ่อหนุ่มคาจิผู้นี้ก็สามารถเก็บกวาดและขจัดสิ่งโสมมต่างๆที่อยู่ในห้องของคุณได้อย่างมืออาชีพด้วยเทคนิคความรู้การทำความสะอาดระดับอัจฉริยะที่คนอ่านสามารถหยิบเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เรียกได้ว่านอกจากจะได้ความสนุกมุ้งมิ้งจากตัวละครในเรื่องแล้วยังได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดไปอีกด้วยครับแต่ถ้าว่าวันหนึ่งครับพ่อหนุ่มคาจิดันต้องมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกับเพื่อนสาวห้องเดียวกันอย่างอีเอกะสาวแก้วสุดป๊อปที่เช้งกระเดะทั้งหน้าตาและเรือนร่างเรียกได้ว่าช็อต service คนอ่านอย่างฉากลามกแบบกล้อมแกล้มก็ถูกเสิร์ฟให้กับนักอ่านแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวซึ่งก็ตามสไตล์ของมังงะญี่ปุ่นแนวนี้ครับที่จะมีการโชว์ฉากความเซ็กซี่ของตัวนางเอกแบบพอน่ารักน่ารักแต่สิ่งที่ตัวละครพระเอกอย่างคาจิไม่คาดฝันเลยก็คือเมื่อเขาเดินทางไปถึงห้องของอีเอกะแล้วเนี่ยสภาพภายในบ้านของอีเอกะนั้นมันช่างรกระดับโรงงานเก็บขยะเลยละครับแม่เจ้านั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจทำความสะอาดระดับอัจฉริยะของพ่อหนุ่มแว่นสุดเนิร์ดฉายาเชอร์ล็อกโฮมแห่งวงการปัดกวาดเช็ดถูซึ่งเรื่องราวในการ์ตูนเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องราวแนว high school ที่พระเอกมี skill ในการทำความสะอาดขั้นเทพบวกกับมี part ของความโรแมนติกน่ารักใสๆแบบวัยรุ่นผสมอยู่ด้วยทำให้คนอ่านเนี่ยได้เขินได้ฟินจิกหมอนกันแบบเพลินๆซึ่งพอผมเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ้าเฮ้ยเนื้อเรื่องมันก็ปกติดีนี่น่าสนใจดีออกไม่เห็นจะมีความผิดแปลกจนทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มันกลายเป็นความบรรลัยจนเหล่านักอ่านเกลียดซะหน่อยใช่ครับเนื้อเรื่องในตอนแรกๆเนี่ยมันดูปกติดีมากๆแต่เมื่อเนื้อเรื่องของมังงะมันดำเนินไปถึง chapter แปดจู่ๆเนื้อหาของการ์ตูนมันก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยครับเพราะไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงตัวอาจารย์นักเขียนแกนะครับจู่ๆการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนจากผลงานการ์ตูนแนว rom-com น่ารักใสๆกลายมาเป็นมังงะแนวโดจินสิบแปดบวกแบบเต็มสูบยังไงอย่างนั้นทีนี้คนอ่านก็ช็อกสิครับว่าเฮ้ยการ์ตูนน่ารักใสๆที่มาในธีมของหนุ่มนักทำความสะอาดอัจฉริยะมันกลายมาเป็นการ์ตูนที่มีฉากติดเรทแบบโจ่งแจ้งเช่นนี้ได้อย่างไรและพอหลังจากเนื้อหาของ chapter แปดที่แสนวุ่นวายมังงะเรื่องนี้ก็ปล่อยตอนใหม่ออกมาอีกไม่กี่ตอนครับก่อนการ์ตูนเรื่อง Gal Cleaning จะถูกตัดจบลงอย่างดื้อๆ What คือตัดจบแบบให้เคว้งซึ่งจากข้อมูลที่มีการพูดกันบนโลกอินเทอร์เน็ตนั้นเขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้ตัวอาจารย์นักเขียนแกเอาผลงานของตัวเองมาปู้ยี่ปู้ยำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าแกจะแสดงออกถึงความไม่พอใจครับที่การ์ตูนของแกนั้นถูกเบื้องบนตัดจบเพราะเนื้อเรื่องของตัวมังงะ Gal Cleaning เนี่ยมันไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่ครับสุดท้ายก็ถูกประกาศให้ตัดจบ ซึ่งพอตัวอาจารย์นักเขียนแกรู้ว่าการ์ตูนของแกกำลังจะถูกตัดจบ ถ้าเป็นนักเขียนทั่วไปเนี่ยเขาคงจะเตรียมตัวสรุปเนื้อหาเนาะว่าจะวาดตอนจบให้กับการ์ตูนภายในจำนวนตอนที่เหลืออย่างไร แต่สำหรับตัวอาจารย์ชูวตะคนเขียนเรื่องแกวคลีนนิ่งเนี่ยเหมือนแกไม่แคร์ครับมึงตัดจบการ์ตูนกูใช่ไหมงั้นกูจะทิ้ง bomb ว่าฉากโดจินติดเรทแบบ extreme ทิ้งทวนแม่งเลยครับตอนจบจะเป็นยังไงช่างมัน สุดท้ายการ์ตูนมันก็เลยถูกตัดจบแบบงงๆพร้อมกับตำนานความพีคที่ทำเอาคนอ่านเนี่ยค่อนข้างไม่พอใจอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนผลงานการ์ตูนเรื่องนี้เพราะต้องบอกกันว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยครับแถมยังทำให้เราคนอ่านเนี่ยรู้สึกผูกพันกับตัวละครถึงแม้จะออกมาไม่กี่ตอนมันก็สร้าง Impact ประมาณหนึ่งให้คนดูเนี่ยอยากอ่านต่อและอย่างน้อยเขาก็อยากจะรู้บทสรุปของตัวละครในเรื่องแต่กลายเป็นว่าตัวอาจารย์นักเขียนแกเนี่ยแกมาทิ้งบอมสร้างความบรรลัยเอาไว้แล้วก็แล้วแกก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันค้างเติ่งหายไปแบบงงๆเลยมันก็เลยไม่แปลกที่มันจะมีนักอ่านบางกลุ่มที่เขาหลงรักตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยเขาออกมาแสดงความไม่พอใจที่จุดจบของตัวละครที่เขารักเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาอยากจะเห็นน่ะ นักเขียนมังงะคนที่หกที่ถูกเหล่านักอ่านเกลียดก็คืออาจารย์ยูโตะซึคุดะครับเจ้าของผลงานมังงะแข่งทำอาหารอย่างโซมะยอดนักปรุงนั่นเองโดยผลงานมังงะเรื่องโซมะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมและโคตรสนุกมากๆเรื่องหนึ่งของจัมเลยครับเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยครับที่เคยขึ้นไปอยู่อันดับ top top ของจัมช่วงหนึ่งโดยสิ่งที่ทำให้เราคนอ่านรู้สึกตื่นเต้นไปกับการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือเมนูแปลกๆสุดบรรเจิดที่เหล่าเชฟวัย teen จะรังสรรค์ขึ้นมาอย่างตั้งใจและเต็มไปด้วย passion คือถ้ามึงอ่านมังงะหรือดูการ์ตูนเรื่องนี้ตอนดึกเนี่ยบอกได้ว่ากระเพาะมึงจะไม่ได้พักแน่ๆแถมนอกจากเมนูอาหารจะน่าแดกจนกระเพาะวาวุ่นแล้วเนี่ยเรื่องราวแนวนักเรียนชิงดีชิงเด่นกันในโรงเรียนทำอาหารก็เข้มข้นไม่แพ้กันครับคือเวลาที่ตัวละครมันต้องมาแข่งขันกันเองด้วยทักษะและความคิดสร้างสรรค์ในการทำเมนูอาหารเนี่ยคือมันโคตรสนุกมากๆครับแล้วแต่ละเมนูนี่กูแทบหากินในชีวิตจริงไม่ได้เว้นแต่คุณจะไปซื้อวัตถุดิบมาทำกินเองซึ่งก็ไม่ง่ายครับอะไรวะเนี่ยใครก็ได้ครับเปิดแฟรนไชส์เมนูอาหารโซมาทีจะไปอุดหนุน แต่ทำไมล่ะในเมื่อการ์ตูนเรื่องโซมาเนี่ยมันออกจะได้รับความนิยมขนาดนี้กลับยังมีคนที่เกลียดอาจารย์นักเขียนอีกหรือซึ่งแน่นอนครับเพราะด้วยความที่ต้องยอมรับครับว่ามังงะเรื่องโซมาเนี่ยในช่วงแรกๆเนื้อหามันเข้มข้นและน่าติดตามมากจริงๆแต่พอเนื้อเรื่องมันดำเนินไปถึงภาคท้ายๆคนอ่านบางกลุ่มกลับรู้สึกว่าเนื้อหามันมีความออกทะเลไปหน่อยครับแถมเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยโฟกัสไปที่เมนูอาหารสักเท่าไหร่ขาดความซับซ้อนและเดาทางยากเหมือนตอนช่วงแรกๆบวกกับการที่มันมีการเปลี่ยนตัวผู้ดูแลของการ์ตูนเรื่องนี้ไปตอนหลังด้วยครับทำให้คนอ่านส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่านั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวของการ์ตูนโซมะมัน drop ลงเรื่อยๆไหนจะเรื่องของการเฉลยความสัมพันธ์ของตัวละครที่ทำเอาความโรแมนติกของเหล่านักจิ้นเนี่ยมันลายหายกันไปเป็นแถ บ แถมสิ่งที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักที่สุดเลยก็คือตอนจบของเรื่องโซมะครับเพราะเรียกได้ว่าสำหรับนักอ่านและแฟนๆบางกลุ่มแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าตอนจบมันจบแบบค้างเติ่งเกินไปหน่อยครับมีประเด็นอีกหลายอย่างมากที่พวกเขารู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับการอธิบายที่ดีพอแถมเหล่าสายจิ้นระหว่างคู่พระนางอย่างโซมะและเอรินะก็ยังคลุมเครือจนถึงตอนจบครับคือจบแบบปลายเปิดทิ้งตะกอนเอาไว้ให้คนดูไปคิดต่อกันเองนั่นมันก็เลยทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะมีคนบางกลุ่มหรือนักอ่านบางกลุ่มเนี่ยออกมาแอนตี้ตัวอาจารย์นักเขียนนักเขียนการ์ตูนมังงะคนที่เจ็ดที่โดนเหล่านักอ่านเกลียดก็คืออาจารย์เออิจิโร่โอดะครับเจ้าของผลงานมังงะโจรสลัดระดับตำนานของญี่ปุ่นอย่าง One Piece นั่นเองโอ้โหอันนี้ไม่แปลกใจเลยครับสุดยอดนักเขียนการ์ตูนระดับโลกขนาดนี้กับผลงานมังงะระดับโลกขนาดนี้เข้าใจได้ครับว่าจะมีคนบางกลุ่มเนี่ยรู้สึกไม่ชอบตัวอาจารย์โอดะและผลงานของแกแต่ไม่เป็นไรผมว่าเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเอ๊ะแล้วคนที่เขาไม่ชอบการ์ตูน One Piece เนี่ยจนลามไปถึงไม่ชอบตัวอาจารย์โอดะเขาไม่พอใจอะไรอย่างแรกเลยก็คือนักอ่านกลุ่มนี้ที่แอนตี้อาจารย์โอดะเขามองว่าเนื้อเรื่องของ One Piece ที่แกเขียนเนี่ยมันยาวเกินไปครับณปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะเกิน หนึ่งพัน ตอนไปแล้วซึ่งพอมันยาวขนาดนี้พวกเขาก็เลยตามต่อไม่ไหวและถอดใจกันไปก่อนเพราะไม่รู้ว่ามันจะไปจบเมื่อไหร่ก็เลยตีโพยตีพายหันไปโทษอาจารย์โอดะซะอย่างนั้นว่าไม่ยอมวาดให้จบสักทีมัวแต่ไปเล่าเรื่องตัวละครตัวโน้นตัวนี้มากเกินไปจนเสียเวลาส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่เหล่านักอ่านบางกลุ่มรู้สึกไม่พอใจตัวอาจารย์โอดะก็เพราะว่าพวกเขารู้สึกว่า One Piece เนี่ยชอบ save ตัวละครมากเกินไปครับตัวละครที่ควรจะตายไปแล้วแต่จู่ๆก็เฉลยว่ายังมีชีวิตอยู่ซะอย่างนั้นบางตัวเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่น่าเอาชีวิตรอดมาได้แต่สุดท้ายก็ยังรอดซึ่งสำหรับแฟนๆนักอ่านบางกลุ่มเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ moment ในอดีตที่เคยมีความ Impact จากการที่ตัวละครตัวหนึ่งตายมันกลายเป็นความรู้สึกเฉยๆไปเลยนั่นเองนั่นมันก็เลยมีนักอ่านที่ไม่ชอบการ save ตัวละครแบบนี้ครับและออกมาแอนตี้ตัวอาจารย์โอดะซึ่งผมว่ามันคงเป็นอารมณ์แบบทั้งรักทั้งเกลียดนะครับคือเป็นคนที่ชอบผลงานอาจารย์โอดะนั่นแหละแต่แค่แบบไม่พอใจกับแนวทางที่อาจารย์โอดะเขาเขียนออกมาเพราะเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คนเหล่านั้นคาดหวังซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากครับขอแค่วิพากษ์วิจารณ์ให้มันอยู่ในขอบเขตที่พอเหมาะก็พอนักเขียนมังงะคนที่แปดที่โดนเหล่านักอ่านเกลียดก็คืออาจารย์มาซาชิคิชิโมโตะครับเจ้าของผลงานมังงะอันดับหนึ่งในดวงใจของผมเลยนั่นก็คือนินจาจอมคาถานารูโตะและจิ้งจอกเก้าหางของเขาไงล่ะถ้าคุณว่าอาจารย์โอดะเนี่ยเซอร์ไพรส์แล้วมีหรืออาจารย์มาซาชิจะไม่โดนครับเอาจริงๆแล้วนารูโตะนี่สมัยก่อนคือคู่แข่งของ One Piece เลยนะครับเรียกได้ว่าขับเคี่ยวกันดุเดือดเลยตอนนั้นสองเสาหลักของจัมป์แล้วนารูโตะนี่ก็คนรักเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเอเชียและตะวันตกเอาจริงๆแล้วเขามีแฟนคลับทั่วโลกเลยแหละครับสำหรับเหล่านินจาแห่งหมู่บ้านโคโนฮะเหล่านี้แต่แน่นอนครับมีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดแต่ผมมองว่าไอ้ความเกลียดที่แฟนนักอ่านบางกลุ่มมีต่ออาจารย์มาซาชิเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่หยุ่มหยิมมากเลยครับเช่นไม่ชอบตัวอาจารย์นักเขียนเพราะอาจารย์มาซาชิเนี่ยไม่ยอมทำให้พระรองอย่างซาสึเกะกลายเป็นวายร้ายจนถึงตอนจบซึ่งผมว่าแกทำถูกแล้วครับที่แกไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าแฟนๆเฝ้ารอบทสรุปที่โตะกับเกะเนี่ยมันจะได้คืนดีกันครับถ้าสุดท้ายแล้วซาสึเกะจะต้องมาตายในศึกตัดสินผมว่ามันจะเป็นการทำร้ายจิตใจคนอ่านมากจนเกินไป แล้วมันก็จะขัดกับเป้าหมายของการ์ตูนนารูโตะที่พยายามปูมาตลอดด้วยว่า สงครามการแก้แค้นและการฆ่าฟันนั้นไม่ใช่ทางออก หากแต่เป็นมิตรภาพของสหายและสันติสุขของโลกนินจาต่างหากล่ะ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เหล่านักอ่านบางกลุ่มไม่พอใจในตัวอาจารย์มาซาชิก็เพราะพวกเขามองว่าหรือตัวอาจารย์มาซาชิเนี่ยแกจะเกลียดผู้หญิง ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่ามันตลกมากครับ โดยพวกเขาให้เหตุผลว่าเพราะตัวละครหญิงหลาย ๆ ตัวในเรื่องนารูโตะเนี่ยมักถูกมองข้ามและถูกปฏิบัติไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คนกลุ่มที่แอนตี้ก็เลยมองว่าหรือว่าตัวอาจารย์มาซาชิเนี่ยแกจะเกลียดผู้หญิงหรือเปล่าเพราะชอบเขียนให้ตัวละครหญิงตายจังเลย แต่ทำไมผมกลับมองตรงกันข้ามวะ ผมมองว่าการเขียนให้ตัวละครหญิงในเรื่องนารูโตะตายเนี่ยมันเป็นการเชิดชูเพศหญิงมากๆเลยนะครับ เช่นตอนที่เขียนให้คุชินะตายก็เป็นการตายเพื่อเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องนารูโตะ โอ้โห แล้วซีนตอนที่คุชินะสั่งเสียครั้งสุดท้ายนี่กูร้องไห้เหมียนหมา หรือตอนซีนของการะครับที่มีการเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเจตจำนงของแม่การะยังอยู่ภายในทรายและคอยปกป้องการะมาตลอดซีนนั้นคืออือหือทรงพลังเหลือเกินครับ คือมันเป็นฉากที่เฉลยปมที่ทำให้คนอ่านรวมถึงตัวกาอาระเองเนี่ยรู้สึก impact มากๆครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยแม่กาอาระรักกาอาระมากแค่ไหน ขนาดตัวเองตายไปแล้ว ยังคอยปกป้องกาอาระมาตลอด คือฉากนี้น่ะกูร้องไห้เลย เนี่ยคือมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังความรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ หรือแม้แต่ตัวละครคุณป้าสุดแข็งแกร่งอย่างซึนาเดะที่กลายมาเป็นโฮคาเงะรุ่น ห้า และคอยปกป้องหมู่บ้าน ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าตัวอาจารย์มาซาชิเนี่ยแกเชิดชูเพศแม่สุดๆ โอ้โห แล้วนี่ยังไม่รวมถึงตอนที่ฮินาตะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องนารูโตะอีกนะครับ คือแกเชิดชูความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของตัวละครหญิงขนาดนี้เนี่ยจะบอกว่าแกเกลียดผู้หญิงอะผมว่ามันตลกแล้วก็ย้อนแย้งมากครับ ผมว่าความเห็นในเรื่องนี้เนี่ยมันออกแนวไปทางแซวมากกว่าครับไม่ได้จริงจังอะไรหรอก เพราะถ้าเรื่องแค่นี้เนี่ยตัดสินว่าอาจารย์มาซาชิเกลียดผู้หญิงเนี่ยอาจารย์โอดะก็ซวยสิฮะ โอ้โหวันพีซนี่แม่งแบบแม่นามิตาย แม่โรบินตาย แม่ซันจิตาย แม่ชิราโอชิตาย แม่อุซบตาย แม่เอสก็ตายครับ ทุกคนแม่งตาย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหมารวมขนาดนี้เนี่ยแปลว่าอาจารย์โอดะนี่แบบโคตรซวยชิบหายนะ เออ เพราะว่าฉะนั้นผมมันไม่เกี่ยวหรอกครับ นักเขียนมังงะคนที่ เก้า ที่โดนเหล่านักอ่านบางกลุ่มเกลียดก็คืออาจารย์อิซายามะฮาจิเมะครับ เจ้าของผลงานมังงะทรงคุณค่าเรื่อง Attack on Titan นั่นเอง ถึงแม้ Attack on Titan จะเป็นผลงานมังงะที่คนทั้งโลกต่างยกย่องสรรเสริญในความดีงามของมันมากแค่ไหน แต่ก็เลี่ยงไม่ได้เลยครับที่จะมีคนบางกลุ่มไม่ชอบผลงานชิ้นนี้ จนส่งผลกระทบไปถึงตัวนักเขียนอย่างอาจารย์ฮาจิเมะ โดยสิ่งที่ทำให้เหล่านักอ่านหรือแฟนคลับบางกลุ่มของ Attack on Titan ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อตัวอาจารย์นักเขียนนั้น อันเนื่องมาจากตอนจบที่ถูกเขียนออกมา พวกเขามองว่าตอนจบของ Attack on Titan นั้นมันทำร้ายจิตใจกันเกินไปครับ ซึ่งแน่นอนว่าบทสรุปที่ออกมามันก็ทำเอานักอ่านเสียงแตกอย่างชัดเจน ถ้าชอบก็คือชอบเลย มองว่าเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบ และทำให้ Attack on Titan ถูกยกให้เป็นผลงานมังงะระดับ Masterpiece แต่คนที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะออกอาการไม่พอใจอย่างแรงเลยเช่นกันครับ เพราะพวกเขามองว่ามันทำร้ายจิตใจกันเกินไป แถมการเพิ่มตอนจบเสริมเข้ามาก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างที่สร้างมาตลอดเนี่ยมันดูสูญเปล่าหรือเปล่าไหนจะเรื่องตัวละครสำคัญที่คนอ่านรักพากันตายแบบไม่ทันให้คนอ่านตั้งตัวตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงบทสรุปตายกันเพียบพอตัวละครไหนเริ่มที่จะเป็นที่รักของคนอ่านเขาเหล่านั้นก็มักจะมีจุดจบที่แสนเศร้าตามมาแต่ผมมองว่าการคาดเดาอะไรไม่ได้นี่แหละครับมันคือเสน่ห์ของ Attack on Titan แถมตอนจบของมันเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์สูงมากๆจริงๆเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบและสวยงามเสมอครับซึ่งเรื่องราวของ Attack on Titan ก็เป็นเช่นนั้นแต่ก็นั่นแหละครับพอตอนจบมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่คนอ่านบางกลุ่มเขาคาดหวังนักอ่านเหล่านั้นก็เลยพากันแสดงความเกลียดชังต่อตัวอาจารย์นักเขียนออกมาในหลายรูปแบบมีทั้งด่าทอด้วยวาจาไม่สุภาพการใช้คำพูดหยาบคายต่อว่าอาจารย์นักเขียนบนโลกออนไลน์การพยายามปิดกั้นหรือไม่สนทนาใดๆเกี่ยวกับบทสรุปของการ์ตูนเรื่องนี้และลามไปจนถึงขั้นมีการข่มขู่ตัวอาจารย์ฮาจิเมะเลยก็ยังมีนะครับซึ่งผมมองว่าอันนี้มันเกินไปมากๆคือมันเป็นเรื่องปกติมากครับที่เวลาผลงานอะไรก็ตามเมื่อเดินเรื่องมาถึงบทสรุปมันก็จะมี feedback จากผู้คนที่คอยติดตามผลงานเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เสมอว่าเขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตอนจบของมังงะเรื่องนั้นๆแต่การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันควรอยู่ในขอบเขตของความพอดีครับบางคนอาจจะไม่พอใจมีการใช้ถ้อยคำรุนแรงไปบ้างก็พอเข้าใจได้ครับเพราะเขาอาจจะรักตัวละครในเรื่องจริงๆและคาดหวังได้เห็นตอนจบที่ happy ending กว่านี้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยควรอยู่ในกรอบของการวิพากษ์วิจารณ์ไปที่ตัวผลงานครับแต่การใช้คำพูดข่มขู่หรือแสดงความประทุษร้ายลามไปถึงตัวอาจารย์นักเขียนเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันแย่มากๆครับคือโคตรแย่เลยและไร้ซึ่งวุฒิภาวะสุดๆคือคุณต้องการอะไรอ่ะต้องการให้อาจารย์นักเขียนเขาเปลี่ยนตอนจบตามใจคุณอย่างนั้นนะนะแล้วคุณจะตามอ่าน Attack on Titan ไปทำไมครับถ้าคุณจะเปลี่ยนบทสรุปให้มันเป็นไปตามที่คุณต้องการฉะนั้นถ้าเรารู้สึกไม่ชอบตอนจบของผลงานเรื่องอะไรก็ตามเราก็แค่แสดงความคิดเห็นไปตามความรู้สึกด้วยหลักเหตุและผลแค่นั้นก็พอแล้วครับแล้วอีกอย่างก็คือนี่มันคือ Attack on Titan นะครับถ้าจบแบบธรรมดาที่คนดูสามารถเดาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ Attack on Titan แล้วสิครับและนี่ก็คือเรื่องราวของนักเขียนมังงะทั้งเก้าที่ผมเอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังคลิปหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับ